ขอระบายความในใจหน่อยได้ไหมคลิปนี้เพื่อนๆแปลกหน้าที่ชอบมาบอกว่าแบบผมหน่อยขอเล่นด้วยคือพอเล่นเป็นทีมยิ่งคนเยอะเกมมันยิ่งยากไงอย่างเงี้ยเล่นห้าคนด่านมันหกสิบ
พวก คน เปียงเดอะวอ
wave ยิ่งคนเล่นเยอะเกมมันก็ยิ่งยากไงเข้าใจไหมไปเล่นเดี๋ยวก็กด
พอเข้า
auto skip เดี๋ยวก็ออกจากเกมแล้วพอมันไม่มีคนวาง unit มันออกมาเยอะมันก็ฆ่าไม่ทันนะคือมันเสียเวลาเล่นมากถึงจะมีตัวดีแต่ออกมาเยอะแบบนั้นมันก็เอาไม่อยู่เพราะเกมมันยากไปแล้วเข้าใจไหมขอเล่นด้วยแต่ไม่ยอมเล่นให้จบเกมน่าเบื่อมากไม่เล่นกับคนแปลกหน้าอีกแล้วยังไงกดไลค์กดแชร์สาธุสาธุให้กันละกันด้วยนะไปละคำเดียวเลยว่านอยอ่ะ
แล้วสิ เสี้ยนมา ต่อไปนี้มาก บอก
เล่นกับผู้ขู่แค่สองคนก็รอดเห็นไหมล่ะไม่ง้อพวกเธอหรอกสายเท
ขอบคุณที่ติดตามชมกดไลค์ subscribe ช่อง foraomor ไว้นะคะ